สวัสดีค่ะ
ดิฉัน นางสาวธีรญา ธนะวงค์ค่ะ
ดิฉันนางสาวศศิวิมล ดาเกี้ยงค่ะ
ดิฉันนางสาวชนิดา ธรรมสังวาลค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโมเดลโคกหนองนา ในแบบฉบับเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ โคกหนองนา เป็นพื้นที่แบบอย่างในการจัดการบริหารน้ำและการเกษตร โดยผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน และแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน เช่น พื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัย พื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์หรือทำปศุสัตว์ และพื้นที่สำหรับเพาะปลูก เป็นต้น โดยการแบ่งพื้นที่ต่างๆ อาจแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ขึ้นอยู่กับขนาดของพื้นที่ และความต้องการของผู้อยู่อาศัยค่ะ รวมไปถึงสภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่แต่ละแห่งที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย และเพื่อให้ผู้คนเข้าใจในแนวคิดดังกล่าวมากขึ้น เราจึงสร้างแบบจำลองโคกหนองนาโมเดลเพื่ออธิบายสัดส่วนต่างๆ ค่ะ โคก บริเวณโคกเป็นพื้นที่สำหรับเพาะปลูกไม้ยืนต้น เพื่อไว้ใช้กักเก็บน้ำ หนอง คือแหล่งน้ำขนาดเล็ก เอาไว้ใช้รองรับน้ำ และเราควรขุดคลองไส้ไก่คู่ไปด้วย เพื่อให้มีน้ำใช้หมุนเวียนตลอดทั่วพื้นที่ นาซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลัก ควรปลูกข้าวอินทรีย์ เพราะเป็นข้าวที่ไม่ใช้สารเคมี ถึงแม้จะได้ผลผลิตน้อยกว่า แต่ก็มีความปลอดภัยสูงกว่าค่ะ และการปลูกข้าวควรยกคันนาให้สูงและกว้าง เพื่อรับน้ำหลากในฤดูฝนอีกด้วยค่ะ ทำไมเราจึงทำโคกหนองนา เพราะเป็นการสืบสานศาสตร์พระราชา หรือรัชกาลที่ 9 ด้วยการดำรงชีพอย่างพอเพียงแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยมีการจัดการบริหารทรัพยากรในด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม ได้แก่ การจัดการทรัพยากร ดิน น้ำ ลม แสงแดด และพืชนานาชนิด ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงตามแนวพระราชดำริ และเพื่อจัดการบริหารทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด
การทำโมเดลโคกหนองนาในพื้นที่ 3 ไร่ 3 ไร่มีขนาด 1,200 ตารางวา เราจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนได้แก่ 1. ข้าว 30% เท่ากับ 360 ตารางวา 2. บ่อเก็บน้ำ 30% เท่ากับ 360 ตารางวา 3. พืชยืนต้น ผลไม้ 30% เท่ากับ 360 ตารางวา 4. ที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ 10% เท่ากับ 120 ตารางวา สาเหตุที่แบ่งพื้นที่ข้าวเป็น 30% เพราะไว้ปลูกข้าวในฤดูฝนเพื่อใช้เป็นอาหารในชีวิตประจำวันได้ตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องซื้อในราคาที่แพง และทุกส่วนของข้าวเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หมด สาเหตุที่แบ่งบ่อกักเก็บน้ำเป็น 30% เพื่อให้มีน้ำใช้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งปี ไว้สำหรับกักเก็บน้ำฝนในฤดูฝน เพื่อมาใช้ในฤดูแล้ง สาเหตุที่ต้องแบ่งพืชยืนต้นและผลไม้ออกเป็น 30% ปลูกพืชยืนต้น ผลไม้ พืชผักสวนครัวต่างๆ เพื่อนำมาเป็นอาหารในชีวิตประจำวัน และถ้าหากเหลือก็นำไปขายได้ สาเหตุที่ต้องแบ่งที่อยู่อาศัยและสัตว์เลี้ยงออกเป็น 10% เราแบ่งออกเป็นที่อยู่อาศัย สัตว์เลี้ยง โรงเพาะเห็ด โรงเก็บไม้ และโรงเผาถ่าน สัตว์เราสามารถนำมากินหรือนำไปขายได้ เช่น ไก่ไข่ เราสามารถนำมากินได้ ถ้าหากเหลือเราสามารถนำไปขายเพื่อหารายได้ให้แก่ครัวเรือนได้ด้วยเช่นกัน
โมเดลโคกหนองนา โคก เราจะปลูกไม้ยืนต้นเพื่อใช้กักเก็บน้ำ ภายในโคกเราจะทำลำธารเชื่อมกับคลองไส้ไก่เข้าสู่บ่อปลานิลเพื่อให้ได้น้ำสะอาด และเนื่องจากปลานิลเป็นปลากินพืช เราจึงปลูกหญ้าไว้ใกล้ๆเพื่อป้องกันดินทลาย ต่อมาเราขุดคลองไส้ไก่บริเวณรอบๆ เพื่อให้ดินชุ่มชื่น และทดแทนการเดินรดน้ำต้นไม้ ต่อมาเราจะมาดูบริเวณนาของเรากันนะคะ เราจะปลูกนาปังเพื่อไว้เก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี ถัดมาเราจะเลี้ยงหมูและวัวไว้ใกล้คันนา เพื่อให้มูลหมูและมูลวัวไหลลงคันนา เพื่อเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพให้แก่ต้นข้าว ด้านข้างคอกวัวจะมีกองฟาง เพื่อให้สะดวกในการให้อาหาร บ่อปลาดุก เราจะมีท่อระบายน้ำจากนาสู่บ่อปลาดุก เพื่อให้มูลสัตว์ไหลลงสู่บ่อปลาดุก และเป็นอาหารของปลาดุกอีกด้วย ด้านบนบ่อปลาดุก เราจะสร้างเล้าไก่เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ และให้มูลไก่ตกลงสู่บ่อปลาดุก เพื่อเป็นอาหารของปลาดุก กังหันน้ำชัยพัฒนา เราเอาไว้บำบัดน้ำเสีย และเพิ่มออกซิเจนให้บ่อปลาดุกของเรา ต่อมาคือโรงเผาฟืน เพื่อใช้สำหรับหุงต้ม และนี่คือแปลงผัก เอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อนำมารับประทาน หากเหลือสามารถนำไปขายได้ ต่อมาคือศูนย์พันธุ์ไว้สำหรับเพาะพันธุ์เห็ด และเก็บเมล็ดพันธุ์พืช
แทงน้ำไว้ใช้สำหรับกักเก็บน้ำฝนจำนวนหนึ่ง เพื่อไว้ใช้ภายในบ้านและรดน้ำแปลงผัก ต่อมาคือบ้านและโรงจอดรถค่ะ บริเวณหลังคาโรงจอดรถจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งให้พลังงานไฟฟ้า 10 กิโลวัตต์ต่อเดือน เราสามารถนำมาใช้ภายในบ้านได้ค่ะ หรือใช้สูบน้ำจากชลประทานเข้าสู่สวนของเรา และเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ
แปลงผักนะคะ เราจะปลูกพืชล้มลุก เช่น ผักชี โหระพา และกะเพรา เพื่อนำมารับประทาน ถ้าหากเหลือก็นำไปขายหารายได้ให้แก่ครัวเรือนค่ะ
และนี่คือโมเดลโคกหนองนาของพวกเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมการนำเสนอของพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ